สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่โครงการ The Livin Ramkhamhaeng Living Beyond Boundary ไลฟ์สไตล์ไร้ขีดจำกัด ซึ่งทางโครงการของเราไร้ขีดจำกัดถึง สี่ หัวข้อด้วยกัน สำหรับข้อแรกไร้ขีดจำกัดในเรื่องของ Location ข้อที่ สอง ไร้ขีดจำกัดในเรื่องของ Facility ข้อที่ สาม ไร้ขีดจำกัดในเรื่องของ RoomLayout และข้อสุดท้ายไร้ขีดจำกัดในเรื่องของ To be Owner ค่ะ
ไร้ขีดจำกัดข้อแรกของทางโครงการ The Livin Ramkhamhaeng อยู่ห่างจากรถไฟฟ้าเพียงแค่ หนึ่งร้อย เมตรเท่านั้น สามารถเดินทางไปได้เลยง่ายๆ สายสีเหลืองเดินทางจากลาดพร้าวไปยังสำโรง สายสีส้มเดินทางจากศูนย์วัฒนธรรมไปมีนบุรี และสายสีน้ำตาลจากแยกลำสาลีไปแยกแครายค่ะ ไร้ขีดจำกัดข้อที่ สอง ของทางโครงการของเราก็คือส่วนกลางนั่นเองหรือว่า Facility ซึ่งส่วนกลางของเรานั้นมีให้ถึง สาม ชั้นด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชั้น G นะคะ ที่เป็นโดยรอบอาคารของเรามีพื้นที่สีเขียว มีพื้นที่ล็อบบี้ และขึ้นมาที่ชั้น เจ็ด จะเป็นตัวของสระว่ายน้ำ ห้องออกกำลังกาย และขึ้นมาที่ชั้น สี่สิบสอง จะเป็นตัวของห้องประชุม ห้องมีตติ้ง ห้องเล่นเกม และรวมถึงมีครัว co-working space ด้วยนะคะ และที่สำคัญดาดฟ้ามีเลน jogging track ด้วยค่ะ
สำหรับไร้ขีดจำกัดข้อที่ สาม นะคะ ก็คือ RoomLayout ค่ะสำหรับโครงการ The Livin Ramkhamhaeng ของเรานะคะ มี RoomLayout ให้กับลูกค้าได้เลือกกันหลากหลายเลยค่ะ เพราะว่ามีตั้งแต่ขนาด ยี่สิบสอง ตารางเมตรค่ะ เป็นสตูดิโอจนถึง หกสิบ ตารางเมตร ซึ่งเป็น สอง ห้องนอนค่ะสำหรับในวันนี้ค่ะ ก็จะพาทัวร์ของห้องตัวอย่างนะคะ ที่ทางโครงการของเราจัดเตรียมเอาไว้ให้กับทางคุณลูกค้าทุกท่านค่ะ จะมีห้อง ยี่สิบสอง ตารางเมตร เป็นสตูดิโอ ห้อง ยี่สิบแปด ตารางเมตร เป็น หนึ่ง ห้องนอน และ สามสิบสอง ตารางเมตร หนึ่ง ห้องนอน plus และ สามสิบแปด ตารางเมตร เป็น สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า RoomLayout ของโครงการเราจะสวยแค่ไหนค่ะ
สำหรับห้องสตูดิโอ ยี่สิบสอง ตารางเมตร ทางโครงการ The Livin Ramkhamhaeng ของเราจัดเตรียมในโซนของครัวเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เคาน์เตอร์ครัว เตาไฟฟ้าที่ดูดควัน ซิงค์ built-in ตู้ด้านบนด้านล่างค่ะ และภายในห้องนอนนะคะ ติดตั้งตัวของเครื่องปรับอากาศเอาไว้ให้ หนึ่ง เครื่องด้วยกันค่ะ สามารถตกแต่งห้องได้ตามใจชอบเลยค่ะ ว่าชอบสไตล์แบบไหนนะคะ และในส่วนของห้องน้ำทางโครงการของเราก็จัดเตรียมในส่วนของฉากกั้นอาบน้ำสุขภัณฑ์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ หนึ่งห้องนอน ยี่สิบแปด ตารางเมตรของทางโครงการ The Livin Ramkhamhaeng ค่ะ เข้ามาในห้องนะคะ ส่วนของตัวนั่งเล่นกว้างขวางมากๆเลยค่ะ ส่วนของห้องนอนนะคะ มีตัวของฉากบานสไลด์กั้นเอาไว้ให้เรียบร้อย ห้องนอนเป็นสัดส่วนค่ะ แอร์ในห้องจะมีให้ สอง ตัวค่ะ ใน living และในห้องนอน ส่วนในของตัวของห้องครัวนะคะ ทางโครงการของเราค่ะ จัดเตรียมตัวของเตาไฟฟ้าที่ดูดควัน ซิงค์ built-in ตู้ด้านบนด้านล่าง ห้องนี้เหมาะมากๆสำหรับคนที่ชอบทำอาหารนะคะ เพราะว่าสามารถที่จะทำเป็นครัวปิดได้เลยค่ะ กลิ่นออกทางด้านระเบียงนะคะ และสำหรับในเรื่องของห้องน้ำค่ะ ทางโครงการเราก็ยังคงจัดเตรียมตัวของฉากกั้นอาบน้ำทำเชลฟ์วางของอาบน้ำเอาไว้ให้ตามนี้เลยนะคะหนึ่งห้องนอน สามสิบสอง ตารางเมตร หรือว่า หนึ่ง ห้องนอนพลัสนะคะ ของโครงการ The Livin Ramkhamhaeng ค่ะ พอเข้ามาในห้องนะคะ ก็จะเจอกับโซนของตัวนั่งเล่นค่ะ สามารถตกแต่งทำเป็นบาร์ทานข้าว หรือว่าห้องทำงานเล็กๆได้นะคะ และที่สำคัญค่ะ ห้องหนึ่งห้องนอนของเราก็กั้นฉากสไลด์ไว้ให้นะคะ อีกหนึ่งไฮไลท์ของห้องนี้เลยค่ะ นั่นก็คือเป็นห้องพลัสค่ะ สามารถทำเป็นห้องนอนเล็ก สามารถวางเตียงสามฟุต หรือว่าเตียง daybed ได้นะคะ หรือว่าท่านใดค่ะ อยากจะทำเป็นห้องทำงาน ห้องเก็บของ หรือว่าห้องทานข้าวก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับห้องนี้เป็นห้องครัวเปิดค่ะ ได้ครัวที่ขนาดใหญ่เลยนะคะ อยู่ตรงกลาง สามารถทำอาหารได้เช่นเดียวกันค่ะ มีเตาไฟฟ้าที่ดูดควัน ซิงค์ built-in ตู้ด้านบนด้านล่างมีไว้ให้เพียบพร้อมเลยนะคะ สำหรับห้องน้ำค่ะ ห้องนี้โอ่โถงมากๆค่ะสำหรับตัวของส่วนแห้งนะคะ และมีตัวของฉากกั้นอาบน้ำ ช่องวางของเอาไว้ให้แบบนี้เรียบร้อยเลยค่ะ และสำหรับ สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ สามสิบแปด ตารางเมตรของโครงการ The Livin Ramkhamhaeng เข้ามาแล้วก็จะเจอกับโซนของนั่งเล่นนะคะ โอ่โถงกว้างสบายมากๆค่ะ สามารถทำเป็นโซนทานข้าว ได้แบบนี้เลยนะคะ และด้านนี้ก็จะเป็นโซนของห้องครัวนั่นเองค่ะ ที่จะมีตัวของเตาไฟฟ้าที่ดูดควันซิงค์ built-in ตู้ด้านบนด้านล่าง มีให้แบบนี้เลยนะคะ เชื่อมต่อมาด้วยของห้องน้ำค่ะ จะตกแต่งเอาไว้ให้ตามนี้เช่นเดียวกันเลยนะคะ มีโซนของ เชลฟ์วางของ ฉากกั้นอาบน้ำให้แบบนี้เลยนะคะ และมาถึงตัวของห้องนอนค่ะ มีสองห้องนอนนะคะสำหรับห้องนี้เป็นห้องนอนแรกค่ะ ห้องนอนแรกสามารถวางเตียง ห้า ฟุตหรือ หก ฟุตก็ได้นะคะ เทควิวระเบียงได้เลยนะคะสำหรับห้องนี้ และมาต่อกับอีกหนึ่งห้องนอนนะคะ จะเป็นอีกหนึ่งห้องที่สามารถเทควิวได้เช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งสำหรับห้องนี้ของทางโครงการ The Livin Ramkhamhaeng ของเรานะคะ เป็น สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ ขนาด ยี่สิบแปด ตารางเมตรนะคะ จะให้แอร์ทั้งหมด สาม ตัวนะคะ ในโซนของห้อง Living ห้องนอน หนึ่ง ห้อง และห้องนอนอีกหนึ่งห้องก็จะให้แอร์เหมือนกันค่ะ
และไร้ขีดจำกัดข้อที่ สี่ นะคะ นั่นก็คือ to be owner ค่ะ ซึ่งข้อนี้นะคะหลาย ๆ ท่านค่ะ ก็จะต้องชอบมาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่าเป็นในเรื่องของราคานั่นเองค่ะ ซึ่งราคาของเรานะคะสามารถจับต้องได้ค่ะ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งจุดหกเก้า ล้านบาทเท่านั้นสำหรับใครที่อยากจับจองเป็นเจ้าของก็เรียนเชิญเข้ามาได้เลยนะคะ ที่โครงการ The Livin Ramkhamhaeng ค่ะ ค่ะ และก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ สี่ Selling Point ของโครงการ The Livin Ramkhamhaeng ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวของ Location Facility Room Layout และ To be Owner ท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถเข้ามาติดต่อได้ที่สำนักงานขายของโครงการ The Livin Ramkhamhaeng กันได้ทุกวันเลยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ The Livin Ramkhamhaeng Living Beyond Boundary ค่ะ